ของพระองค์ผ่านมา เจ็ดสิบปีที่ครองราชย์ทรงประกาศ ทุกสิ่งทุกอย่างให้โลกได้รับรู้ ให้โลกนั้นได้เชิดชู ให้โลกนั้นได้บูชา เพราะเป็นเหตุว่า เมื่อวันวันที่สิบสามตุลา วันฟ้าสิ้น ทั้งแผ่นดินร้องระงมโศกทนทั่ว น้ำตาท่วมแผ่นดินไทยใจสั่นรัว ไทยหมองมัวสุดระทมตรงตุลา ทั้งแม่ไม้สกุณาพากันนิ่ง ไม่ไหวติ่งขับเคลื่อนขยื่นหา โอ้สายน้ำก็หยุดไหลในคงคา นองน้ำตาหมดสุดแสนทุกข์ใจ ท้องถนนรถทุกคันพากันติด ทุกชีวิตสุดเศร้าหมองเกินร้องไห้ น้ำตาท่วมท้องถนนมนฤทัย แสนเศร้าใจโศกช้ำวันอำลา ในหลวงพระองค์นั้นสวรรคต สุขรันทดทั่วดินแดนแสนโหยหา ปวงชาวไทยเพียบพร่ำร่ำน้ำตา เปล่งวาจาลูกรักพ่อขอเทิดทูน ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติภพ ขอน้อมนบจงรักไว้ไม่ให้สูญ ขอเดินตามทุกความดีที่ค้ำคูณ ขอเทิดทูนพระองค์ท่าน นิรันดร์ไป เสด็จสู่สวรรคาลัยในเทเวศ ทุกประเทศแซ่ซ้องเอ่ยต้องสรร มหาราชผู้พอเพียงทักเกรียงไกร ผู้ยิ่งใหญ่ในโลกมีหนึ่งเดียว ท่านพันเอกนเรศ จิตรัตน์ อนุศาสนาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิประจำกองทัพบก ได้ประพันธ์เอาไว้ จากนั้นวันนี้ นับด้วยบุญบารมี ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนาภรณ์หลวงพ่อเจ้าวัดพระเทพลีลา องค์เจ้าคณะเขตบางกะปิ และองค์เจ้าสำนักเรียน พระปริยัติธรรมวัดเทพลีลาองค์เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมวัดเทพลีลา จะได้น้อมนำคาถาศรัทธาสาธุชนของพุทธบริษัททั้งฝ่ายบรรพชิต และญาติโยมทั้งหลายที่เป็นกัลยาณมิตร ก็ได้ร่วมจิตบำเพ็ญกุศล ผ่านการสวดพระอภิธรรม น้อมนำมหาบุญมหากุศลนี้อุทิศถวาย แด่ดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ